วันนี้พุทธสถานวัดโป่งชัย มีพระบวชใหม่เข้ามาอีกหนึ่งองค์ บวชชั่วคราว ลางานเข้ามาบวช ก็ได้มาบวชเมื่อเช้านี้ ตอนนี้ก็กลับเข้ามาแล้ว อยู่จำพรรษา ไม่ได้จำพรรษา จำวัดที่พุทธสถานวัดโป่งชัย 10 วัน ก็ได้มาเข้าบวชเข้ามาปุ๊บก็ช่วยงานหลวงปู่เลย เนื่องจากว่าก็เป็นช่างประจำโรงงานอยู่แล้ว วันนี้ก็มาช่วยงานหลวงปู่ทันที ก็ขออนุโมทนาบุญ ขออนุโมทนาสาธุ ขอบุญกุศลทั้งหลายเหล่านี้ จงเป็นพลปัจจัยหนุนนำค้ำชูให้พระบวชใหม่ วันนี้จงมีความสุข สมปรารถนาในร่มกาสาวพัสตร์ และอำนวยอวยพรให้ถึงคุณโยมแม่โยมพ่อญาติธรรมของพระใหม่ จงพบกับความสุขความเจริญ สมปรารถนาเช่นเดียวกัน และได้เข้ามาช่วยงานหลวงปู่ ปัดตัดแต่งไม้ ปลีกไม้ เพื่อจะทำป้ายบอกทาง ป้ายบอกคติธรรม ติดไว้ตามจุดต่างๆ ให้กับสาธุชนได้มาอ่านมาศึกษา ก็ขออานิสงส์ผลบุญนี้จงถึงยัง FC ทุกคนทุกท่านที่ร่วมอนุโมทนาบุญในครั้งนี้ โดยพร้อมเพรียงกันด้วย ขออนุโมทนา ขอบุญกุศลนี้จงอำนวยอวยพรให้กับญาติธรรมกัลยาณมิตร FC ทุกคนทุกท่าน พบกับความสุขความเจริญ มีความสุขกายสุขใจสมปรารถนาทุกประการเทอญ ซึ่งปีกไม้ที่พอจะมีทิ้งตามหัวไร่ปลายนา ก็ขอบริจาคญาติธรรมมา เพื่อมาปัดขัดแต่งทำป้าย ถวายยังพระในวัดต่างๆ ที่ต้องการป้ายคติธรรมต่างๆ ก็จะได้เขียนนำไปถวายให้ท่านได้ใช้ประโยชน์ติดในวัดของท่าน ตามต้นไม้ ตามศาลา ตามหน้ากุฏิ หรือเขียนป้ายชื่อ ป้ายตำแหน่ง ป้ายต่างๆ ของคณะสงฆ์ มาขัดปัดแต่งและทาเชลแล็กเคลือบเงา เสร็จแล้วก็จะเขียนคติธรรม หรือตำแหน่งพระ ตำแหน่งต่างๆ ลงในป้ายนี้ได้ ก็นับว่าเป็นโอกาสดีที่พระบวชใหม่ได้เข้ามาช่วยงาน ถ้าหลวงปู่ทำกับพระสยันสองรูปก็คงจะไม่ได้ทำเต็มที่ เนื่องจากว่ามีภารกิจต้องไปทำหลายอย่าง ตอนนี้พระใหม่ก็ได้เข้ามาช่วยกันครับ ขออนุโมทนาสาธุ ช่วยงานหลวงปู่ค่ะ ขวัญฤดีไปช่วยงานหลวงปู่ค่ะ ขวัญฤดีค่ะ ขวัญฤดีช่วยงานหลวงปู่ค่ะ ช่อผกา ช่อผกานั่งไปให้กำลังใจหลวงปู่ค่ะ ช่อผกามาให้กำลังใจหลวงปู่ตรงนี้ค่ะ